10ขับเข้าลานประมูลมาค่ะ 19คันนี้กับ isuzu dmax Spark ค่ะ Spark กระบะโมเดลตัว EX ปีทะเบียน2010 เครื่อง 2005 เกียร์ manual หมายเลขทะเบียนผอพึ่งกไก่ 4461 ราชบุรีค่ะ รถสีขาวเลขไมล์ใช้งานมาที่ 329,000 กว่ากิโลค่ะ มีค่าขนย้าย 4,200 กว่าบาทด้วยต้นร้อยบาทคันนี้แบตเตอรี่เสื่อมแอร์ไม่เย็นน้ำมันเครื่องรั่วซึมผ่านแบตเตอรี่เป็นสนิมเสริมแหนบยังไม่ลงเล่มผู้ซื้อดำเนินการเองนะคะสตาร์ทติดกับได้คุณลูกค้าค่ะคันนี้ราคาเปิดประมูลที่ 40,000 บาทขอบคุณมากค่ะ ตอนนี้ออนไลน์เก็บขายราคาไปที่แล้วที่ 71,000 บาทราคามากกว่านี้เชิญต่อได้คุณลูกค้าค่ะ 76,000ออนไลน์มากกว่านี้เชิญได้กับสปาร์คกระบะตะวันจำนวน8,000แล้วค่ะ78ออนไลน์80ค่ะ80,000 บาทออนไลน์มากกว่านี้เชิญได้ค่ะ80,000 บาท200,000ไปกับเป็นการ19 19 ไปค่ะมาเลยค่ะ82,000 82,000นับ1 82,000นับ2 85,000ออนไลน์สามนะคะ82,000 4,000ค่ะ84,000 84,000นับ1 84,000นับ2 84,000ออนไลน์ที่สองนะคะที่สองมาต่อได้ค่ะ84,000 6,000 8,000ค่ะ88,000ออนไลน์ตอนนี้มากกว่านี้เชิญได้ค่ะ90ไปเลยคุณลูกค้าซื้อได้ค่ะ90,000 บาท90,000 บาทนับ1 90,000 บาทนับ2 90,000 บาทออนไลน์ที่สองนะคะที่สองมาต่อได้มากกว่านี้เชิญได้ค่ะ92,000 92,000นับ1 92,000นับ2กระจกมือหมุนนะ92,000ออนไลน์หมายเลข30144มากกว่านี้เชิญต่อได้ค่ะ92,000 4,000 94,000นับ1 94,000นับ2 94,000ออนไลน์ที่สองนะคะที่สองมาต่อได้มากกว่านี้เชิญได้ค่ะ94,000ออนไลน์หมายเลข30305มากกว่านี้เชิญเลยค่ะ94,000 6,000ไปต่อค่ะอีกสักไม้สองไม้ไหมคะคุณลูกค้า100,000ไปเลยคุณลูกค้าขาจะได้บิดมาค่ะ96,000 96,000นับ1 96,000นับ2 98,000ราคาขอบคุณมากค่ะอีกสักไม้ไหมคะ100,000ไม้กับปรบมือด้วยค่ะคุณลูกค้าจะได้บิดมาค่ะ98,000 98,000นับ1 98,000นับ2 98,000ออนไลน์ต่อไหมคะอีกสักไม้ไหมคุณลูกค้าขาจะได้กดเลยค่ะ98,000ออนไลน์หมายเลข30188มากกว่านี้กดต่อได้ค่ะ98,000ออนไลน์นะกับ30188 98,000 บาทที่ออนไลน์ค่ะ นับ3ขายค่ะคุณลูกค้าที่ราคา98,000 บาทออนไลน์หมายเลข30188 30188ประมูลได้ไป 98,000 บาทนะคะ